เลยนะครับว่าเก่งมาก
ค่ะ
อืมนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็โค้ชหมีคิวทองนะครับอ่าก็หลายๆคนเนาะอยู่ในห้องนี้นะครับ ก็เป็นห้อง House Meeting ของเรานะครับ ก็ประมาณ สามร้อย กว่า สิบ user แล้ว โอ้โห ตื่นเต้นไหมครับทุกคนอ่าใครตื่นเต้นนะครับ แล้วเปิดกล้องอยู่แล้วก็ตั้งใจฟังในวันนี้นะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าอาจจะเป็นหนึ่งในโอกาสที่ทำให้ทุกคนนะครับเบรกเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับอ่าหลายๆคนอาจจะตันเนาะอ่ากดลูกไฟหน่อยครับ กดลูกไฟหน่อยอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต share screen สักครู่นะครับ แนะนำตัวเองฮะ Canva อะไรๆ <laughs> อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ Canva ไม่โปรนะครับ ตอนนี้ <laughs> โปรหลุดไปนิดนึงนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ผมต้องปัดด้านข้างไหมครับ หรือว่าเห็นผมเต็มตัวไหมฮะ
ไม่ต้องเลยค่ะ
โอเคนะครับ ผมจะได้มองเห็นทุกๆท่านเลย แล้วผมจะเปิดไว้นะฮะอ่าก่อนอื่นนะครับผมผมก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับ ชื่อธัญปุรเชษฐ์ตะเวียงนะครับ นักธุรกิจนะครับ ระดับ Silver นะครับ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพและลดน้ำหนักนะครับ ในโปรแกรม InShape โปรแกรมนั่นเองนะครับ อืมนะครับ แป๊บนึงครับ โอเค นี่นะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่การสื่อสารของเราเนาะหรือเชื่อมต่อนะครับ ในเอ่อโซเชียลนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้ตัวนี้นะครับ ผมก็เป็นหนึ่งคนนะครับ ที่เข้าโปรแกรม InShape นะครับ แล้วก็มาทำธุรกิจตัวนี้ด้วยผ่านการทำออนไลน์มาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะออฟไลน์อ่ะก็คือน้อยมาก หลังจากที่จบโปรแกรมมาแล้วก็เป็นช่วงโควิดพอดีเนาะ นี่ก็เป็น Facebook นะครับ ก็ยังเอ่อมีเพื่อนที่สามารถติดตามกันได้นะครับ หรือว่าเราจะทักทายผ่านทางส่วนตัวนะครับ หรือว่า ไลน์ นะครับ ก็สามารถ คิว อาร์ Code กันเพื่อแบ่งปันนะครับ เทคนิคดีๆในการทำธุรกิจนะครับ การลดน้ำหนักได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่าหลายๆคนทราบไหมครับว่าเรื่องอะไร ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการสร้างคอนเทนต์นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับคอนเทนต์คืออะไร เราจะมาไขข้อข้องใจกันว่า เฮ้ย เคยได้ยินเขามาเยอะแล้วว่าคอนเทนต์ คอนเทนต์ ไอ้คนนู้นทำคอนเทนต์ คนนี้ทำคอนเทนต์ และคนที่รวยจากการทำคอนเทนต์ เขาทำกันยังไง และคอนเทนต์มีกี่แบบนะครับ อืมพูดเร็วไปไหมเนี่ย <laughs> อาจจะตื่นเต้นด้วยนะครับ <laughs> ตื่นเต้น ขนาดว่าอันเนี้ยทุกครั้งที่เข้ามาแชร์นะครับ เราไม่ได้คิดว่าห้องเนี้ยเป็นห้องซ้อมเลยนะครับ ผมพูดจากเอ่อจากจากความจริงเนาะ จากจากเอ่อสิ่งที่เราจะต้องการที่จะสื่อสารให้กับทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นห้องไหนเราก็พูดได้เต็มที่นะครับ เป็นห้องจริงทุกอย่างนะ นี่แน่สวยงามครับตั้งใจเนาะแคนวาไปบางนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับผมก็นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับคอนเทนต์คอนเทนต์คืออะไร คือข้อมูลนะครับที่เล่าเกี่ยวกับการทำธุรกิจของเรานี่แหละ ในการทำลดน้ำหนักนะครับ แล้วเราจะทำคอนเทนต์พวกนี้ครับสื่อออกไปแบบในรูปแบบไหนนะครับ ในสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ดีนะครับอ่า TikTok ก็ดี YouTube ก็ดี หรือว่า Instagram ก็ดีนะครับอ่าใครทำเอ่อโซเชียลนะครับ ตัวไหนเยอะมากที่สุดครับอ่าขอดูหน่อย ว่าใครทำโซเชียลเกี่ยวกับ Facebook บ้าง TikTok บ้าง หรือมีช่องทางอื่นบ้างนะครับ ที่ปังๆนะครับ มาแชร์กันได้นะครับเนาะตัวนี้นะครับก็คอนเทนต์ของเราก็คือในการเอานะครับนำผลิตภัณฑ์หรือว่าผลลัพธ์ของเราต่างๆ นี่แหละนะครับ ที่มาสื่อสารหรือว่าออกนำเสนอให้กับหลายๆคนในโซเชียลมีเดียหรือทางรูปแบบของทางออนไลน์และออฟไลน์ก็ได้นะครับ แต่ส่วนนี้เราก็จะมาเชื่อมต่อกับคำโปรแกรม InShape เนาะพวกเราเน้นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะครับ สุขภาพก็มีหลายอย่างเช่นกันครับ ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับว่าสัดส่วนหรืออะไรก็แล้วแต่บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องอากาศเรื่องน้ำเนาะสำสำคัญเนาะของพวกเรานะครับ วันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
อ่า คอนเทนต์มีกี่ประเภทนะครับ ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับ เพราะว่ามีกี่ประเภท เดี๋ยวท้ายๆนะครับ ผมจะถามคำถามเนาะว่ามีกี่ประเภทและคอนเทนต์ประเภทไหนที่สำคัญและก็คือเหมาะกับตัวท่านที่ยังทำอยู่และก็ยังไม่ได้ทำแน่นะครับ วันนี้นะครับ ข้อแรกเลยนะครับคอนเทนต์ให้เกี่ยวกับความรู้นะครับ การทำคอนเทนต์นะครับ ให้เกี่ยวกับความรู้คือ เราจะนำความรู้นะครับ ที่เราได้จากไหน จากที่เราเรียนนี่แหละครับ ในห้อง Zoom นะครับ หรือว่าใน House Meeting ของเราก็ดี หรือ Center ของเราก็ดีนะครับ บางคนนะครับใช้คอนเทนต์ความรู้นี่แหละ จากทาง TikTok อ่าจากใครจากคุณหมอเนาะหลาย ๆ คนเนาะได้ความรู้จากคุณหมอบ้างเนาะที่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพต่างๆ เราสามารถนำตรงนี้นะครับ มาทำเป็นคอนเทนต์สั้น ๆ ในรูปแบบรูปภาพก็ดีหรือวิดีโอก็ดีอ่าผมมีตัวอย่างนะครับ ในการ Copy นะครับคำพูดจากคุณหมอเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผิด เพราะว่าเรา Copy หมอมาเลย งานนี้เขาบอกว่าไม่ต้อง <laughs> อ่าไม่ต้องคิดเอง Copy มาเลยอ่าเรามาฟังดูคอนเทนต์นะครับ แบบง่ายๆ และก็ปังๆกัน
ครับตอนนี้ก็อยู่กับโค้ชหมีคิวทองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกเกี่ยวกับว่าการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีนะครับ คือการลดไขมันนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไขมันในช่องท้องนะครับหรือไขมันในร่างกายนะครับ ก็เรานะครับ ลดน้ำหนักไขมันแล้วออกทางไหนเออหลายคนสงสัยไหมก็จะเป็นรูปแบบของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในร่างกายเรานั่นเองหรือออกมาทางน้ำนั่นเองนะครับ การลดน้ำหนักน้ำจึงจำเป็นกับร่างกายมากควรดื่มน้ำ สามถึงสี่ ลิตรนะครับต่อวันนะครับและก็ขาดไม่ได้เลยพวกวิตามินนะครับที่ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับและให้อยู่ภายในการควบคุมของโค้ชและการดูแลนะครับอ่าทำให้
อ่านะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆของการให้ความรู้เบื้องต้นนะครับ ที่เรานำความรู้มาจากทางคุณหมอก็ดี หรือการอ่านหนังสือก็ดี หรือใน Zoom เนี่ยแหละครับ ที่เรานำไปใช้ในการสร้างคอนเทนต์นะครับ ทำไมเราถึงต้องเอานำความรู้ไปสื่อต่อในเรื่องการทำคอนเทนต์หรือว่าสื่อออนไลน์ เพราะทำไมถึงจำเป็นมาก เพราะว่าตรงจุดนี้นะครับ ทุกคนในห้องนี้ผม ผมเชื่อเลยว่าใน สามสิบสาม ท่านในเนี้ย ทุกคนอะตั้งใจที่จะเป็นมีเป็นโค้ชเนาะในระดับมืออาชีพถัดๆไป คอนเทนต์หรือความรู้ที่ถูกต้องตรงนี้แหละครับ จะทำให้เรานะครับมีความน่าเชื่อถือเพิ่มเติมนะครับ และคนที่ตัดสินใจที่จะเข้าโปรแกรมกับเรา เขาก็ดูเราว่าเป็นมืออาชีพ เออ นะครับ ความรู้ก็เลยสำคัญต่อการทำคอนเทนต์เรื่องเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนั่นเองนะครับ อ่า จบไปกับข้อแรกนะครับ นี่ อันนี้ก็คือหน่วยการความรู้จาก เมื่อกี้นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคลิปเนาะ จากการที่ว่าถ้าเราเฮ้ยเราไม่รู้จะพูดอะไรเราคุยไม่เก่ง เราอาจจะนำรูปภาพนะครับ เกี่ยวกับความรู้เรื่องไข่ง่ายๆเลย อันนี้นะ หลายๆคนทราบอยู่แล้วว่า เอ๊ะทำไมช่วงโปรแกรมแรกๆ ทำไมให้ทานข้าวกับไข่ต้มเพื่อดึงไขมันได้ดี อ่า เพราะว่าไข่ต้มนะครับ ก็จะมีโปรตีนเนาะ และเราอ่ะก็ไม่ใช้เรื่องเกี่ยวกับน้ำมัน ถ้าเราใช้น้ำมันไข่จะเอ่อแคลอรี่สูงเกินไป อ่า เนี่ย อันนี้ก็คือความรู้นะครับ ที่เราสามารถแชร์ได้เนาะ ในเรื่องเกี่ยวกับความรู้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ สองหนึ่งหนึ่ง รหัสลับของพวกเราคืออะไรนะครับ สัดส่วนการทานอาหารโภชนาการแน่ เวลาเราโพสต์ไปปุ๊บ คนที่เขาตามเรามาครับ หรือว่านักเรียนที่เขาตามเราดูหรือส่องที่เราอยู่บอก เฮ้ย การ เอ่อ การที่เขาจะตัดสินใจในการเข้าโปรแกรม มันก็จะง่ายขึ้น อย่างน้อยก็คือว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เนาะ ที่เขาจับตามองพวกเราอยู่นะครับ อ่า หมดไปจากข้อแรกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่สองนะครับ ของการทำคอนเทนต์ อ่า คอนเทนต์ข้อที่สองคืออะไร ขายของ เออ ทุกคนเป็นอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เราขายของอย่างเดียวกันหรือเปล่า เออ แต่เราขายของยังไงเพื่อให้การเปิดการมองเห็น ใช่ไหมครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ เอ ไอ เนาะ ใน Facebook ก็ดีนะครับ จะปิดการมองเห็นของคนที่ขายของนะครับ เออ เราต้อง จ่ายเงินนะครับ เพื่อโปรโมทใช่ไหม แต่เราจะทำยังไงล่ะ เพื่อไม่ต้องโปรโมทหรือเสียเงินนะครับ ในการขายของในรูปแบบว่าเราแฝงไปด้วยคอนเทนต์ของเรานั่นเองนะครับ เป้าหมายในการขายของ เอ่อ เป้าหมายหลักนะครับ ที่ทำการขายของ เพราะว่าเราทำคอนเทนต์ เอ่อ เกี่ยวกับธุรกิจเนาะ เพื่อต่อยอดในธุรกิจของเรา และก็สร้างรายได้ในระยะสั้นและระยะยาว คอนเทนต์นี้นะครับ ทำให้มีหนึ่งคนนะครับ ที่มองเห็นและก็ <laughs> ตัดสินใจที่สามารถซื้อเครื่อง เครื่อง เครื่องนี้ผมได้เลย อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับ
ครับคุณชี่ตอนเช้านะครับ มีกุชชี่กับน้องไข่มุกไข่มุก ตอนนี้กำลังเป็นชีวิตกำลังเป็นสัตว์อยู่นะครับน้องไข่มุก กุชชี่ ตัวเมียทั้งคู่นะครับ สิ่งที่ขาดที่บ้านไม่ได้เลย ถ้าเลี้ยงน้องแมวนะครับ หรือน้องหมานะครับ ก็คือ ขอบคุณเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Atmosphere Sky ครับ ช่วยขจัด ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และขนน้อง แมวนะครับ ผมจะพามาดู ว่าฝุ่นเยอะแค่ไหน โอ้โห ทุกคน อันนี้เพิ่งล้างไปนะ จริงๆ บอกได้เลยว่านี่เพิ่งสามวันเอง เห็นไหมครับ เครื่องนี้มันกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เล็กกว่านะครับ เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ถึงพันเท่า ใครที่แบบว่ามีปัญหาเป็นหอบเป็นหืดเนาะ หรือว่าเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับ ในบ้าน ในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย ต้องมีนะครับ ก็คือได้มาตรฐานระดับโลกด้วยนะ
อ่า เป็นไงครับ คือจริงๆแล้วอ่ะ เราทำแค่คลิปวิดีโอสั้นๆ แค่จะโชว์อวดน้องหมาน้องแมว สนุกสนานไปทั่วไป แต่เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหมครับ อ่า เราก็บอก เฮ้ย มันจำเป็นนะ ต่อสุขภาพเรา ผมก็ใส่ข้อความ wording ไปนะครับ แต่ว่า เฮ้ย ฝุ่นเนี่ย มันสามารถเป็นเชื้อที่สามารถก่อมะเร็งได้เนาะ เป็นต้นเลย คราวนี้ครับ เขาจะฟังไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะดูน้องหมาน้องแมวไปเรื่อยๆเนาะ และหลังท้ายๆเนี่ย ผมก็จะอาจจะแฝงเนี่ยรูปคลิปไปบ้างครับ ให้มันดู เห็นไหมครับ มันจะทำให้เราอ่ะในคลิปของเรา มันไม่น่าเบื่อ มันไม่เหมือนกันเป็นการที่ว่าเราทำคลิปแต่ขายของและ เอ ไอ ก็จะจับเรายากเนาะ อ่า ตัวอย่างในการโพสต์ภาพนิ่งก็จะเป็นแบบนี้เลย ทุกคนเป็นไง เห็นไหมครับ อันนี้ทุกคนเห็นอยู่แล้วเนาะ ในโซเชียลที่พวกเราอ่ะโพสต์กัน โอ้โห หนาปึ๊กเลย ถ้าตัวเนี้ยครับ เครื่องกรองอากาศเนี่ย เป็นปอดเทียมให้เราอ่ะ ในบ้านอ่ะ ทุกคนว่าดีไหมครับ เนาะ เราไม่ต้องไปเหมือนกับว่า เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคมะเร็งนะครับ เนี่ยก็ทำให้ เอ่อ คลิปนี้นะครับ ก็ติดเป็น เอ่อ คลิปที่คนดูเยอะนะครับ เกือบประมาณ สองร้อย ท่านเลยนะครับ เออ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง อ่า มาคอนเทนต์ที่สามนะครับทุกคน เราทำคอนเทนต์อย่างเดียว โอ้โห โพสต์แต่ลดน้ำหนัก โพสต์แต่ขายของ เป็นไงครับ ปิดการมองเห็นอีก ใช่ไหม แต่เวลาเราโพสต์อะไรที่ไร้สาระ ทุกคนสังเกตไหมครับ เพื่อนๆอ่ะ โพสต์อะไรไร้สาระหมดเลย โอ้ย ทำไมยอดไลค์มันเยอะจังวะ <laughs> ทำไมยอดวิวเขาเยอะจัง ทำไมเออคนแชร์เยอะจัง แต่ของเราอ่ะ จากที่เราอ่ะโพสต์แบบไร้สาระ สามสี่ร้อยไลค์ เวลามาโพสต์ขายของปุ๊บ เหลือสองไลค์ เหลือห้าไลค์ เหลือสิบไลค์ ใครเป็นมั่ง อ่า กดเลขเก้ามาให้ดูหน่อยครับ ใครเป็นมั่งว่า ปิดโดนผิด เอ่อ ปิดการมองเห็นเนาะ อ่า คลิปนี้นะครับก็เป็น เอ่อ คอนเทนต์ให้ความบันเทิงนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อการติดตาม การติดตามการ follow ก็คือเขาจะติดตามเรานะครับ ผูกพันบอกเพื่อผู้บริโภคนะครับ ให้อยู่คู่กับนานกับเรา ก็คือเพื่อนอ่ะ ไม่บล็อกเราไปเสียก่อน ใช่ไหม เพื่อน <laughs> ไม่ เอ่อ ไม่อ่านข้อความ อ่า ใครเป็นบ้าง โห โพสแต่ เฮ้ย เธอมาลดน้ำหนักกับฉันไหม เออ เธอ ไอเนี่ย โห ยาสีฟันดีมากเลย เครื่องกรองดีมากเลย เพื่อนไม่เคยเปิดอ่านเลย เนาะ เออ เพราะเราจะไปขายอย่างเดียวไงครับ เราจ้องที่จะไปขาย เนาะ เราจ้องที่จะจะ เอ่อ จะสื่อสารไปในการที่ว่าขายของ คนเราไม่ค่อยชอบ เรื่องการขายของ จึงทำให้คอนเทนต์นี้นะครับ สร้างเพื่อความบันเทิง เพื่อการติดตาม อ่า ไปชมคลิปกันดูนะครับ ว่าผมทำแบบไหนนะครับ
บ่ กูเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นมึงกับเขาที่หักกันกูยอมบ่ได้ แล้วสิให้เป็นจังได้ กาหัวใจ มัน หัก ขอสามเคยคงอยู่บ่ละอายใจบ่ดีของแตกมา ได้หัก บ่แค่อีหยังทั้ง นั้น
อ่า เป็นไง <laughs> ดูเองขำเอง <laughs> อ่า คลิปนี้นะครับ ก็ทำให้ผมอะ เอ่อ หลุดออกจากกรอบเนาะ ผมว่าทุกคนอะทำมี TikTok กันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ทำ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลพวกนี้นะครับ ทำให้มีคนติดตามแล้วก็กดไลค์เราเปิดการมองเห็นมากขึ้นนะครับ ทำให้คลิปนี้นะครับ มีการเปิดการมองเห็นและมีคนกดคลิกเข้าไปดูนะครับ ถึง ห้าร้อย ครั้ง ทุกคนคิดดูนะครับ เพื่อนเรานะครับ เห็นถึง ห้าร้อย ครั้ง และมีการแชร์ต่อๆไปอะครับ ให้ติดเป็นไวรัล มันทำให้การ เอ่อ ที่เราจะสื่อสารหรือว่าเราอะแทรกในการทำการตลาดของเราอะมันจะง่ายขึ้นนะครับ อ่า ผมก็มีตัวอย่างเนาะในการไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เด้งแล้ว อ่า สักครู่นะครับ อ่านะครับ ตัวนี้สำหรับเมื่อกี้นี้เป็นแค่คลิปนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราทำคอนเทนต์ได้ก็คือ การโพสต์นะครับ การโพสต์แค่ตัวหนังสือง่ายๆนี่แหละครับ อะไรในตัวสามีที่คุณโคตรภูมิใจ จะสังเกตไหมครับว่าผู้นำเราหลายๆคนเนาะจะโพสต์เรื่องเกี่ยวกับว่าการให้มาตอบ มีการถามตอบ มีการเอ่อเม้นในใต้คอมเมนต์แค่นี้ง่ายๆเลย เขาก็จะมาตอบกันว่าเออสามีเป็นอย่างงู้นสามีเป็นอย่างนี้สนุกสนานเนาะทำให้เราอะครับมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้น และมีการสื่อสารกับเพื่อนนะครับ ที่ล้มหายตายจากไปนานแล้ว <laughs> ไม่เคยตอบไม่เคยคุยกันเลย กลับมามองเห็นครับ และกลับมาสื่อสารกันได้เพิ่มเติม รูปภาพก็เช่นกัน หรือว่าตัวหนังสือแค่สั้นๆง่ายๆ แค่นี้เองนะครับอ่า ต่อไปครับ โอ้โห อันนี้คอนเทนต์นี้น่าจะแบบว่าตรงกับพวกเราหลายๆคนเนาะที่พวกเราอะทำกันอยู่นะครับอ่าในการแทรกนะครับ ก็คือการคอนเทนต์ประเภทโน้มน้าวใจ อืม เห็นรูปภาพอย่างนี้แล้วเป็นไงครับ ทุกคนแค่เห็นรูปนี้ก็จึ้งเลยเนาะแต่บอกเฮ้ยมันมีแอปพลิเคชันนี่คุณก็ทำแคปแอปได้ คุณก็ถ่ายรูปเป็นแอปได้ อันนี้เรามาในรูปแบบแฝงคือว่าแฝงเรื่องเกี่ยวกับวิดีโอเป็นคลิปมาด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับตัวอย่างเนาะที่นักเรียนของผมนะครับ ก็ขอเอ่อคลิปวิดีโอนะครับเข้ามาด้วยนะครับ อ่าเราไปชมคลิปกันนะครับ สั้นๆ อ่าเป็นไงคลิปสั้นๆแค่นี้เองสั้นๆแต่เชื่อไหมครับว่าคลิปเนี้ย มีคนคลิกดูนะครับเป็นพันครั้ง เพราะว่าคลิปสั้นๆนี่นี่แหละครับที่ยาวประมาณแค่สิบห้าวินาทีถึงสามสิบวินาทีมันจะทำให้คลิปนี้รันต่อไปเรื่อยๆและมีการกดคลิกดูกดคลิกดีดูโดยที่ว่าไม่น่าเบื่อนะครับเราสามารถอาจจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือว่าคลิปพวกนี้นะครับเราสามารถโพสต์ในคลิปเอ่อ สตอรี่ก็ได้นะครับหรือว่ารีวก็ได้นะครับหรือบางครั้งใส่แฮชแท็กเกี่ยวกับเอ่อคลิป ก็ได้ในตรงที่ TikTok ก็ดีหรือว่าไปใน Instagram เราก็ดีนะครับนี่ก็เนาะเป็นอีกตัวหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางของการโพสต์นะครับในทาง ไลน์ นะครับหลายๆคนยังไม่รู้ว่าเออบางคนก็ทราบอยู่เนาะว่ามีการโพสต์ทาง ไลน์ ได้นะครับที่เขาไปเข้าไปที่ ด้านล่างของการโพสต์ ไลน์ เนาะก็ทำให้เปิดการมองเห็นด้วยเหมือนกันนะครับก็จะไปดูภาพนิ่งอ่าอย่างเช่นตรงนั้นความสวยความหล่อก็ดีแล้วแต่เมื่อกี้อันนี้ก็คือตรงตามธุรกิจของเราเราอาจจะโพสต์เกี่ยวกับว่าผลลัพธ์ของ นักเรียนของเราก็ดีหรือผู้เข้าโปรแกรมของเราอันนี้ต้องขอรับความอนุญาตจากทางนะครับ เจ้าของรูปหรือนักเรียนของใครคนใดคนนั้นนะครับก็ต้องให้เครดิตของทางพี่ๆเขานะครับที่ดูแลนะครับอย่าง รูปภาพรูปนี้ก็เป็นเอ่อ เอ่อคุณยายเอียดนะครับที่เข้าโปรแกรมนะครับแล้วก็ลดสุขภาพดีเราก็สามารถจะสื่อสารให้กับหลายๆคนเนาะที่การดูแลสุขภาพได้หรือภาพนี้อ่าอย่างเชอรี่กับน้องหยกเนี่ยก็สามารถโพสต์หุ่นสวยได้เลยเพื่อเปิดการมองเห็นด้วยเหมือนกันเพราะว่า อ่าเชื่อได้ว่าหนุ่มๆหรือสาวๆอ่ะก็อยาก มีภรรยาที่หุ่นสวยแบบนี้เนาะอยากให้เราไปหุ่นสวยแบบนี้ก็เนาะโอเคนี่ก็เป็นคอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับ อ่า อีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับก็คือ การ คอนเทนต์ประเภทการสร้างแรงบันดาลใจนะครับโดยจะเชื่อมกับความเชื่อความประทับใจในชื่นชมมองเห็นโอกาสเพราะว่าหลายๆคนเขาเอ๊ะทำไมคนนี้ ถึงโพสต์เกี่ยวกับลดน้ำหนักจังเลยเออทำไมมันมันมันทำอะไรอยู่แล้วบางคนก็จะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องรายได้บ้างเอ้ยทำไมเขาใช้ชีวิตดีจังเขาทำอะไรอยู่ตัวนี้ก็คือการสร้างคอนเทนต์เพื่อการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราหรือองค์กรว่ามีความน่าเชื่อถือเนาะอย่างโปรแกรมของเรานะครับ InShape หรือ VAmity เนี่ยในองค์กรของเราก็มีทั้งคุณหมอนะครับมีทั้งวิทยากร ผู้เชี่ยวชาญต่างๆหรือทางการแพทย์นะครับเยอะมากมายเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ทำให้เขาอะถ้าอยู่ในคอนเทนต์ในบรรยากาศของเราอะเขาจะมีความสุขและมาทำงานด้วยกันนะครับอ่ะผมจะดู อันนี้เป็นคลิปที่ เป็นวันเกิดผมเนาะเป็นการจัดงานวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับที่เยอะมากที่สุดตั้งแต่ อ่าเห็นไหมครับทุกคนคลิปแค่นี้ทุกคนเชื่อไหมว่าก็มีการมากดคลิกนะครับดูคลิปวิดีโอ Happy Birthday เนี่ยคำว่า Happy Birthday นะครับหรือว่าสุขสันต์วันเกิดตัวเองพวกนี้นะครับจะเป็นคลิปที่เปิดการมองเห็นเยอะ เป็นระดับต้นๆของ Facebook เพราะว่าจะเปิดให้หลายๆคนมองเห็นเพื่อมาแสดงความยินดีในวันเกิดของเรานะครับก็ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อหลังจากคลิปนี้เป็นการ โปรโมทการขายได้อีกทางหนึ่งนะครับ <laughs> ก็จะมีรูปภาพนะครับผมนำเสนอรูป เหมือน อ่านี่นะครับตัวนี้ก็เป็น คอนเทนต์อีกตัวหนึ่งที่เราอ่ะโพสต์เรื่องเกี่ยวกับว่าองค์กรของเราอ่ะ มีอยู่ในบรรยากาศของเอ่อผู้นำหลายๆคนเนาะและมีคนร่วมธุรกิจกับพวกเราเนี่ยเยอะมากเป็นพันๆเป็นหมื่นๆคนนะครับและส่วนไอตัวคอนเทนต์ที่สร้างความฮือฮาอีกตัวหนึ่งก็หลายๆผู้นำก็จะโชว์เรื่องเกี่ยวกับรายได้อ่า หลายๆคนก็จะมาโชว์เนาะว่าโอ้โห รายได้ประจำปี เนี่ยนะครับผมก็โพสต์เนาะว่า คุณสมบัติถัดไปของเราเนาะรายได้เราประมาณนี้เราอยู่ในบรรยากาศต่อๆไปนะครับเรามาลดแค่น้ำหนักนะครับตอนนี้เชื่อไหมครับทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในโปรแกรมลดน้ำหนักนะครับลดน้ำหนักไปแค่สิบกิโลแต่รายได้ตอนนี้ก็คือประมาณล้านสองแล้วอะครับ <laughs> เนาะมันคือมันดีมากเลยนะครับทุกคนตรงนี้เราก็สามารถจะทำคอนเทนต์ได้ให้ฮือฮาทำให้เขาเชื่อถือเราได้ว่าเออเอ่อธุรกิจของเราอะสามารถตอบโจทย์ในชีวิตของเขาได้นะครับก็เป็นการเอ่อสปอนเซอร์เพื่อนได้เนาะอ่านี่นะครับแล้วไลฟ์สไตล์นะครับกับเอ่อไลฟ์สไตล์คือชีวิตเรากับเอ่อ InShape เกี่ยวดองกันและก็การทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ไลฟ์สไตล์ชีวิตนะครับอ่าเครื่องดื่มที่เราทานก็คือเอ่อ Body Key รสชาติใหม่อาหารโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยครับก็เกี่ยวโยงกันหมดในหน้า Facebook ของเรานะครับในการทำคอนเทนต์ที่จะติดตลาดหรือว่าสร้างความเป็นมืออาชีพของเราสูงสุดนั่นก็คือการโพสต์บวกนะครับการไม่โพสต์ลบหน้าเอ่อ Facebook ของเราหรือการสื่อในโซเชียลมีเดียนะครับอืมสุดท้ายแล้วก็คือการทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับการขายเนาะมันต้องอะไรบ้างอืมทันสมัยทันเหตุการณ์เห็นไหมครับทุกคนตอนนี้ครับทุกคนเอ่อหลายๆคนถ้าใครนะครับมี Facebook ของทางบริษัท Amway Thailand นะครับจะเห็นได้เลยว่าเขาทำคอนเทนต์ถี่มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือเครื่องกรองนะครับก็มีถี่กรองเนาะเอ่อทันเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องหนัง <laughs> เรื่องละครนะครับแล้วก็ตื่นเต้นกับสินค้าใหม่ๆนะครับตัวนี้ถ้าเราตื่นเต้นเมื่อไหร่เราก็สามารถทำคอนเทนต์ต่อเนื่องได้ตื่นเต้นกับโปรโมชั่นนะครับโอ้โหคุ้มที่สองส่วนลด หกเปอร์เซ็นต์ เอ้ยส่วนเอ่อผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะตื่นเต้นกับโปรโมชั่นนะครับการทำคอนเทนต์คอนเทนต์ที่ต่อยอดธุรกิจอ่าตอนนี้ก็ตื่นเต้นกับผลลัพธ์นักเรียนนะครับก็แล้วก็ร่วมกับกับความทันสมัยด้วยเนาะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ทำ Canva ได้นะครับถ้าใครยังทำไม่ได้ก็ให้ผู้แนะนำหรือ upline เราช่วยทำเนาะก็มาผสมผสานเกี่ยวกับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนวันนี้นะวันสุดท้ายนะครับแล้วมาเชื่อมโยงเกี่ยวกับเทศกาลต่างๆนะครับเนาะแล้วก็ตื่นเต้นกับกิจกรรมส่วนรวมในงานล่าสุดนี่ก็จะไปนครศรีธรรมราชเนาะเราก็ตื่นเต้นเฮ้ยเราจะได้ไปต่างจังหวัดแล้วไปเจอพี่ๆจะไปเจอเพื่อนๆหรือว่างาน Connect งานเอ่อ InShape ต่างๆนะครับเราก็จะไปกันเกือบทุกงานนะครับสุดท้ายที่สุดแล้วอยากให้ทุกคนตื่นเต้นกับสิ่งนี้มากที่สุดก็คือตื่นเต้นกับผลลัพธ์ตัวเองอ่ามีใครไหมครับที่ตื่นเต้นกับผลลัพธ์ตัวเองบ้างกดเลขห้าให้ผมหน่อยนะครับและก็เลขหัวใจนะครับผมอยากจะดูว่าทุกๆคนตื่นเต้นไหมกับผลลัพธ์ตัวเองผมเชื่อได้นะว่าหลายๆคนก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันกับผมผมก็เป็นหนึ่งคนที่ตื่นเต้นและก็ยังคงที่ว่าเฮ้ย inner มันมาจากทางโปรแกรมเรานะครับ อ่าสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อยากจะถามทุกคนนะครับว่าคอนเทนต์เนี่ยขอถามทุกคนเลยว่า เราทำคอนเทนต์ไปเพื่ออะไร อืม ทุกคนตอบได้ไหมครับ เราทำคอนเทนต์ไปเพื่ออะไร เนาะสิ่งที่เรายังอยู่ในบรรยากาศ สิ่งที่เราเอ่อโปรโมทธุรกิจของเรา เนาะหลาย ๆ คนนะครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับทำคอนเทนต์สนุกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เป้าหมายเราสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ พี วี แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ <laughs> แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับสำเร็จไปด้วยกัน แล้วก็วันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเอ่อ House Meeting นะครับ ที่มาแบ่งปันเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ในครั้งนี้ อาจจะทำให้หลาย ๆ ท่านนะครับ มีแนวเอ่อคลิกนิดนึงไม่มากก็น้อยครับ และก็ได้ประโยชน์กับการที่ผมมาแชร์เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์นะครับ และพบกันใหม่ขอมอบกับ เอ็ม ซี สาวสวยของเรานะครับ ขอบคุณครับ